สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับด้วยแอปหาเงินจากการเล่นเกมนะครับผมได้รับเงินเข้ามาอยู่ที่ 400 บาทนะครับผมถอนมาเมื่อวานนะเงินก็เข้าเมื่อวานแต่ว่าผมนั้นมาอัดคลิปวันนี้เพราะว่าจะลงคลิปของวันนี้วันที่ 6 มีนาคม 2567 นะครับซึ่งแอปนี้นะเป็นแอปมาใหม่นะครับแล้วก็สามารถถอนเงินได้จริงนะโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับแอปนี้มีทั้งเชิญเพื่อนแล้วก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแอปนี้เป็นแอปอะไรกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับในวันนี้นะครับเรามาอยู่ในแอปหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับซึ่งนะครับผมนะใครที่หาเงินเข้า Wallet นะครับสามารถที่จะเอาเงินตรงนี้ไปถอนเงินได้เข้าบัญชีของธนาคารได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือถ้าใครจะเอาเงินตรงนี้ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตก็ได้เหมือนกันหรือจะเติมเงินมือถือก็ได้เหมือนกันหรือจะนำไปซื้อของใน Lazada Shopee ก็ได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นก็ใครที่มีความสนใจอยากหาเงินนะเพื่อเอาไว้ในการจับจ่ายใช้สอยหรือลงทุนนะก็สามารถจะมาติดตามช่อง ANC Studio ได้เลยนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับผมมีแอปหาเงินนะที่ผมได้รับเงินเข้ามาอยู่ที่ 400 บาทนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแอปนี้เป็นแอปอะไรมาที่ Google Play Store เลยนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่า Crazy Bird นะครับจากค่าย Fun Quiz นะครับผมนะแอปนี้ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดที่ 1 ล้านแล้วทุกคนนะถือว่าเป็นแอปมาใหม่ที่มียอดดาวน์โหลดเร็วมากๆเลยนะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมสอนนกให้ เรียนรู้การบินนะครับประมาณเป็นการกระโดดแบบนี้ทุกคนนะมันจะมีนกนะครับ ซึ่งนกตัวนี้นะครับเราก็ต้องกระโดดนะให้มันสอนบินนะกระโดดตามเป้าหมายแล้วก็จะถึงเส้นชัยนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะเราเล่นไปจะได้เป็นคะแนนเข้ามาเป็นเหรียญนะครับเหรียญสีเหลืองแล้วก็เราก็นำเหรียญสีเหลืองนั้นไปถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารได้นะครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะครับ มาดูเกี่ยวกับแอปนี้กันนะครับก่อนที่เราจะดาวน์โหลดนะใครที่ใช้Android นะครับก็ต้องเป็น Android เวอร์ชัน 5.0 ขึ้นไป ระบบปฏิบัติการที่ต้องใช้คือ Android 5.0 ขึ้นไปถึงจะสามารถรันแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชัน Crazy Bird ได้นะครับแอปนี้เปิดเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2567 นะก็คือปีนี้เลยต้นปีเลยนะครับแล้วก็อัปเดตล่าสุดวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 เวอร์ชันของแอปนี้ 1.0.2 ด้วยกันนะครับยอดดาวน์โหลดสูงมากทุกคนนะ 1 ล้านดาวน์โหลดนะครับ ก็มาอ่านรีวิวได้นะรีวิวนะมีคนมารีวิวทั้งสิ้น 1,356 รีวิวได้คะแนนรีวิวอยู่ที่ 4.5 นะครับเรามาอ่านตั้งแต่ 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวเลยนะครับแล้วก็มา เขาเรียกว่าอะไรมาตัดสินใจนะว่าจะดาวน์โหลดนะเราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะ1ดาวเขาก็จะแสดง 1 ดาวนะครับแล้วก็ 2 ดาวก็ 2 ดาวนะเราก็อ่านได้เลยนะ3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวนะครับก็มาอ่านแล้วก็ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนใครที่อยากดูหน้าตาของแอปว่ามันเล่นยังไงสร้างอะไรได้ยังไงก็มาดูในคลิปนี้กันนะครับ นี่ทุกคนนะตอนนี้นะผมก็นะครับมีเงินสีเขียวนะครบแล้ว400 บาทนะสามารถถอนได้ ซึ่งที่ผมได้รับเงินมา400 บาทนะที่ผมให้ดูตอนต้นคลิปเมื่อกี้ก็เป็นกิจกรรมอันนี้เหมือนกันก็คือเป็นการสะสมเงินสีเขียวนะครับ400 บาทแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ผมก็ถอนมาเมื่อคืนนะถอนเมื่อคืนเงินก็เข้ามาเมื่อคืนนะอันนี้ยอดนี้เดี๋ยวเราค่อยถอนนะครับผมกดกากบาทก่อนนะ มาที่ตรงนี้เลยนะครับที่ตรงที่กระเป๋าสีเขียวนะอันนี้แหละที่ผมได้รับเงินมานะที่เป็น400 บาทนะครับ นี่คือหลักฐานนะครับวันที่ 5 เดือนมีนาคม 2024 ที่เราได้รับมานะครับ400 บาทนะครับแล้วก็ วันที่4นะคือเมื่อวานนะก็ได้ทำการถอนไปเหมือนกันนั่นเมื่อวานก่อนนั่น132 บาท.7 สตางค์นะก็ได้ถอนมานะครับ เดือนนี้นะครับก็ถอนไป3ครั้งแล้วนะครับตัวนี้ก็คือเป็นในส่วนของเงินสีเขียวแล้วก็เงินสีเหลืองนะครับผมนะ โอเคนะกันนี่ทุกคนนะช่องของเรานะครับ สำหรับการหาเงินนะก็คือมี2วิธีนะก็คือการหาเงินสีเขียวกับการหาเงินสีเหลืองนะครับการหาเงินสีเขียวนั้นไม่มีเงื่อนไขถ้าสมมติว่าเรานั้นมีธนบัตรตรงนี้ที่ครบนะขั้นต่ำ400 บาทหรือ 1,000 บาทหรือ 3,000 บาทเนี่ยกดถอนเลยนะไม่มีเงื่อนไขว่าเราต้องไปเชิญเพื่อนอะไรพวกนี้ไม่มีทุกคนนะต้องสามารถถอนได้เลยนะส่วนแอปเมื่อวานที่ผมลงไปเมื่อวานนะครับก็คือว่าน่าจะต้องเชิญเพื่อนนะครับเพราะว่าคนที่ไม่ได้เชิญเพื่อนนะก็คือมันจะมีเงื่อนไขเปิดแสงนกนะของผมก่อนหน้านั้นคือผมเชิญเพื่อนไปเยอะมากนะก็เลยไม่มีในส่วนของการเปิดแสงนกมันไม่เกี่ยวกับการเป็นยูทูบเบอร์นะที่ผมคิดไว้นะเพราะว่าแอปนั้นผมก็ไม่ได้ถูกจ้างให้รีวิวนะแอปนั้นผมได้มาจากน้องที่ดูช่องของผมนะเขามาแนะนำให้ผมนะว่าลองรีวิวแอปนี้นะผมก็รีวิวแล้วก็บอกรหัสเชิญของน้องเขาด้วยเนาะก็ไม่ได้ว่าทางแอปพลิเคชันเขาติดต่อหาผมนะครับไม่ใช่ทีเนาะโอเคแอปนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนะก็ลองดูนะลองมาเล่นกันดูนะครับผมนะ ในส่วนของเงินสีเหลืองนะครับก็สามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่10 บาทนะก็คือสะสมคะแนนให้ได้ 100,000 คะแนนนะหรือเท่ากับอยู่ที่10 บาทนะครับก็สามารถถอนได้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถถอนได้วันละ1ครั้งนะครับผมโอ้โหมีคนถอนแต่ละครั้งทุกคน 1,000 บาท400 บาทเยอะมากทุกคนนะ ซึ่งการหาเงินสีเขียวนั้นก็มาจาก VIP นะครับนี่ทุกคนนะถ้าเรามาทำภารกิจ VIP สะสมตั๋วตรงนี้นะครับอันนี้ภารกิจของผมนะ VIP ที่7นั้นต้องสะสมตั๋วให้ได้ 40,000 ตั๋วถึงจะได้430 บาทตรงนี้นะครับ ก็แต่ละ VIP เขาก็จะบอกนะว่าจะได้ไปกี่บาทกี่บาทกี่บาทตรงนี้นะเราก็สามารถถอนได้เลยนะครับ ทุกครั้งที่อัปเกรด VIP คุณจะได้รับรางวัล1รางวัลจนถึงระดับที่15นะครับ ดันเวลตามที่เวล15นะ VIP 15นะครับ เมื่อคุณสะสมประสบการณ์ VIP ระดับของคุณจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัตินะคุณสามารถรับประสบการณ์ VIP ได้โดยการเชิญเพื่อนหรือทำภารกิจประจำวันให้สำเร็จแล้วก็เข้าร่วมในกิจกรรมนะถ้าใครไม่ได้เชิญเพื่อนก็สามารถทำภารกิจประจำวันแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมแต่ถ้าผมแนะนำคือเชิญเพื่อนน่าจะทำให้เรานั้นได้ ประสบการณ์ดีเยอะที่สุดแล้วก็ดีที่สุดแล้วก็ไวที่สุดนะครับ VIP หลังจากอัปเกรดแล้วคุณยังสามารถยกเลิกการตรึงเงินที่ถูกแช่แข็งบางส่วนได้ก็คือตรงนี้ทุกคนนะมันจะมีเงินที่ถูกแช่แข็งไว้นี่ทุกคนนะถ้าเราอัปเกรดแล้วมันก็จะถ้าสมมติว่าอัปเกรดได้400มันก็จะลบตรงนี้400เข้าบัญชีตรงนี้400เหมือนกันเนาะอันนี้ได้400อันนั้นได้400ก็กลายเป็น800ทุกคนนะโอเคนะต่อมาคือตรงนี้ทุกคนนะอันนี้คือเป็นภารกิจประมาณว่าเป็นการแข่งขันในเซิร์ฟทุกคนนะเป็นการแข่งขันในเซิร์ฟเวอร์ทุกคนนะก็คือว่าเราต้องสะสมในส่วนของ ดาวนะหรือคะแนนตรงนี้ทุกคนนะกดรับไปเลยนี่ทุกคนนะดาวทุกคน กดแบบนี้เลยนะครับผมก็ได้มา13ดาวแล้วทุกคนนะอันดับ1อยู่ที่17ดาวนะครับถ้าอันดับนี้ก็คือจะหมดเขตอีก15ชั่วโมงนะก็คือถ้าหากว่าใครนั้นทำภารกิจตรงนี้ได้สำเร็จนะก็คือว่าติดนะครับติดอันดับของเขานะเราก็จะได้รับเงินแล้วก็รางวัลไปเนาะอันดับ1 3,500 บาทเลยทีเดียวนะอันดับ2 1,650 บาทอันดับ3 1,600 บาทตามนี้เลยทุกคนนะ น่าจะมีช่องไทยติดอยู่นะคิดว่านะอันนี้คืออันดับที่20นะครับ อันนี้ยังเป็นเงินสีเขียวอยู่นะเรามาดูกันว่าเงินสีเขียวนั่นอันนี้ทุกคนนะอันดับที่30นะคนไทยเรานะครับวันคุณบอพักเนาะ อันนี้นะครับแล้วก็ดูต่อนะมีอีกไหม น่าจะมีอีกแหละนะครับ <coughs> ก็ฮะถ้าว่าเรานะติดอันดับนะครับเราก็จะได้รับเงินนะตามนี้นะครับตามนี้เลยนะครับผม อันนี้คือในส่วนของช่องต่างประเทศหมดเลยโอ้อันดับ60ก็ยังเป็นเงินอยู่เลยทุกคนนะ เราอยู่อันดับ65นะก็ยังได้เงินอยู่ทุกคนนี่ทุกคนนะ มันถึงอันดับที่เท่าไหร่โอ้เยอะมากทุกคนนะน่าจะเป็นอันดับที่100หรือเปล่าที่ได้รับเงินเกินทุกคนนะแสดงว่าถ้าใครนะติดอันดับ100กว่านะพวกนี้ก็ได้รับเงินเหมือนกันทุกคนโอ้ไม่มี Data แค่ถึง101เองทุกคนตรงนี้นะก็นะให้ไปขยันนะทำภารกิจนะให้ได้เยอะที่สุดนะตรงนี้นะภารกิจสะสมดาวนะครับมันจะหมดเขตอีกประมาณ15ชั่วโมงนะแล้วก็ถ้าหมดเขต15ชั่วโมงปั๊บมันก็จะมีซีซั่น13ต่อนะก็ซีซั่น13นั้นใช้เวลาประมาณ3วันในการแข่งขันนะครับผม ต่อมาก็คือเป็นในสองผิวตรงนี้คือเป็นในสองการเปลี่ยนแปลงไอคอนตรงนี้ที่เป็นตัวละครในการเล่นเกมนะครับตรงนี้ทุกคนนะก็จะมีตรงนี้ผมเปลี่ยนเยอะมากนะเหลืออีกแค่3อันเนาะแค่เรากดเข้าฟรีแล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าผมกดฟรีแล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอนะผมจะได้ตัวละครอันไหนนะครับ โอเคทุกคนนะก็ผมได้รับแล้วทุกคนนั่นก็คืออันนี้ทุกคน นี่ทุกคนได้เป็นประมาณเป็นสิงโตทุกคนนะก็อันนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับต่อมาเป็นการแข่งขันตรงนี้คือเป็นในส่วนของรางวัลประสบความสำเร็จตลอดชีพของเรานะเช่นเพื่อนนะเขาทำภารกิจอยู่ที่ 1,000 บาทไม่ใช่ 1,000 คนนะผมก็ทำสำเร็จแล้วแล้วก็แต่ละครั้งที่เราทำภารกิจสำเร็จจะได้อยู่ที่95 บาทเนาะมันมีภารกิจเชิญ5คน10คน100คน50คนตรงนี้นะครับจนมันเต็มอยู่ที่ 1,000 คนนะครับ แล้วก็ภารกิจนี้คือการดูวิดีโอนะก็ต่อไปก็คือให้ได้200วิดีโอนะ200 ครั้งก็จะได้อยู่ที่5ตัวแล้วก็ 4,000 ในส่วนของ 4,500 4,800 เหรียญนะครับเหรียญนำไปถอนเงินได้ ส่วนตั๋วก็นำไปในส่วนของการอัปเกรด VIP ได้ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นงานโต้ตอบ 100 งานโต้ตอบนะครับ แล้วก็ผ่านด่านนะ100 ด่านด้วยกันนะครับ จะได้อยู่ที่ 5 ตั๋วกับเงิน 20 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นภารกิจรายวันนะครับ อันนี้คือการเชิญเพื่อนเนาะ ผมก็เชิญไปแล้วก็ได้ตั๋วไปแล้วเมื่อกี้ด้วย แล้วก็เวลาออนไลน์ก็คือออนไลน์ในเกมอยู่ที่ 30 นาทีนะ แล้วก็ตรงนี้นะเราก็ได้ในส่วนของคะแนนพิเศษทุกคนนะนี่ทุกคนนะได้ตั๋วนะครับ แล้วก็อันนี้อีกนะครับ ผมนะกดเลยนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือเป็นในส่วนภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็เล่นนะภารกิจนี้ผมไม่เคยทำนะ แล้วก็ภารกิจของการดูวิดีโอ 5 วิดีโอภารกิจนี้ผมทำอยู่นะ แล้วก็เสร็จสิ้นงานโต้ตอบ 5 ครั้งผมก็ทำอยู่นะ แล้วก็ภารกิจเล่นเกมนะผมก็ทำอยู่นะ แค่ไม่ทำแค่ภารกิจนี้ภารกิจเดียวนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นการเชิญเพื่อนตรงนี้นะ ถ้าเราสามารถเชิญเพื่อนได้แล้วก็ เพื่อนของเรานั้นทำภารกิจจนครบ 4 ข้อนี้นะครับ เราก็จะได้อยู่ที่ 32,800 คะแนนด้วยกันนะครับนำไปแลกเป็นเงินได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้คือเป็นการใส่รหัสเชิญนะครับ การใส่รหัสเชิญนะสามารถใส่ได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็จะได้อยู่ที่100จะได้อยู่ที่ 45 บาทนะครับผมนะก็ใครที่ยังไม่ใส่รหัสเชิญนะก็ใส่ไปได้เลยนะมีของเพื่อนใส่ของเพื่อนไปก่อนนะ ถ้าไม่มีของเพื่อนก็สามารถที่จะใส่ของผมได้เลยนะครับ71133320นะ71133320นะกดคำว่าส่งไปคุณจะได้อยู่ที่ 45 บาทเนาะส่วน 240 เหรียญ240 เหรียญอันนี้เป็นภารกิจของงานเชิญโต้ตอบนั่นเองนะครับผมนะการเล่นเกมก็กดตรงนี้ไปเลย แล้วก็กระโดดนะครับกดค้างไว้ที่หน้าจอ ถ้ากดค้างนานไปมันก็จะกระโดดไกลหน่อยนะ ถ้ากดค้างไม่ค่อยนานเท่าไหร่มันก็จะกระโดดไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ นี่ทุกคนนะ ก็ทั้งหมดมีอยู่ด้วยกัน 9 ด่านนะครับ โอเคนะครับเหลืออีก 3 ด่านนะครับ อีก 2 ด่านทุกคนชนะเลิศนะด่านสุดท้ายนะ finish นี่ทุกคนนะ เมื่อเราชนะเลิศนะเราก็จะได้ในส่วนของเหรียญมา 95 เหรียญนะครับ เราก็กดคำว่ารับแล้วก็ดูวิดีโอไป 1 วิดีโอนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะก็อยู่ในส่วนของระดับที่ 60 แล้วนะครับเราก็เล่นเกมต่อไปได้เลยนะครับวันนี้เนาะก็ประมาณนี้เลยในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีแอปใหม่ที่มีชื่อว่า Crazy Bird นะครับสามารถถอนเงินได้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของเงินสีเขียวนะครับสามารถถอนเงินได้จริงทั้ง 2 อย่างเลยนะครับฉะนั้นก็น่าถ้าใครนะครับที่สนใจนะก็ลองมาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของวิดีโอนี้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะ จะแนะนำเพื่อนสามารถที่จะนำวิดีโอนี้ไปแชร์ให้กับเพื่อนของเราได้ แล้วก็ให้เพื่อนของเรานั้นใส่รหัสเชิญของเราไปได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ